สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ด่วนนายด่านฝรั่งเศสทำช็อกได้คู่แข่งไทยรอบน็อกเอาท์ฟุตซอลโลกงานที่ทำเอาช็อกแฟนฟุตซอลโลกนะครับเมื่อนัดสุดท้ายรอบเป็นกลุ่ม F คู่ตัดสินว่าใครจะได้เป็นคู่ต่อกร ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของศึกฟุตซอลโลก 2024 ระหว่างทีมชาติอิหร่านเบอร์ 1 ทวีปเอเชียหรือทีมชาติฝรั่งเศสทัพอันดับ 10 ของโลกซึ่งทั้งสองทีมพยายามที่จะแย่งชิงเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงบราซิลแล้วมาพบกับทีมชาติไทยปรากฏว่าครึ่งแรกทั้งสองทีมเสมอกันไป 0-0 ชนิดที่ว่าไม่ยอมยิงประตูกันเลย เล่นซะทำเอาคนดูโห่ในสนามเลยนะฮะแต่ว่าเข้าสู่ครึ่งหลังในด่านฝรั่งเศสทำช็อกปล่อยให้ทีมชาติอิหร่านที่บอลไหลมาตรงกรอบผ่านเข้าไปตุงตะข่ายแบบง่ายดายอิหร่านขึ้นนำฝรั่งเศส 1-0 จากนั้นผู้รักษาประตูของทั้งสองทีมนะครับก็พยายามดันขึ้นสูงเลยนะฮะเรียกได้ว่ามายืนอยู่เกือบกลางสนามเลยสุดท้ายจบเกมทีมชาติอิหร่านเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไป 4-1 ส่งผลให้ทีมชาติฝรั่งเศสจะพบกับทีมชาติไทยในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะ ก็เรียกได้ว่าไม่อยากเจอกับทีมชาติบราซิลนะฮะทำแบบนี้ก็ แฟนจนโห่เลยนะแฟนบอลโห่ในสนามนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับลีกบราซิลมาเจอไทยเนี่ยถ้าหากแพ้ทีมชาติไทยเนี่ยรับรองนะครับ เป็นไวรัลแน่นอนนะฮะทั่วโลกต่างก็รอลุ้นในคู่นี้อยู่นะฮะลีกบราซิลมาเจอไทยนะฮะถ้าหากแพ้ไทยเนี่ยมีเฮกันเลยทีเดียวมีฮากันด้วยนะฮะ ฟอร์มยังโหดนะครับชัยวัฒน์เงินมาเหมา4แอสซิสต์1ประตูประเดิมเกมแรกบาเยิร์นมิวนิกอาคาเดมี่เยาวชนไทยกระหึ่มยุโรปนะฮะชัยวัฒน์เงินมานะครับทำ4แอสซิสต์กับ1ประตูประเดิมเกมแรกให้กับบาเยิร์นมิวนิกโกลบอลอาคาเดมี่ ชัยวัฒน์เงินมามิดฟิลด์ตัวรุกเยาวชนทีมชาติไทยซึ่งก่อนหน้านั้นเคยเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมบาเยิร์นมิวนิกโกลบอลอาคาเดมี่พร้อมกับไมคอนคาโดโซนะฮะ ซึ่งการไปในครั้งนั้นนะฮะชัยวัฒน์เงินมามีอาการบาดเจ็บรบกวน จึงไม่ได้มีการพูดถึงมากนักเหมือนกับไมคอนคาโดโซแต่ครั้งนี้ชัยวัฒน์เงินมาได้เดินทางสู่ไบเยิร์นมิวนิกอาคาเดมี่โกลบอลอีกครั้งโดยเดินทางไปร่วมกับทีมไบเยิร์นมิวนิกโกลบอลอาคาเดมี่พร้อมกับจอมพลหอมบุญมานักเตะทีมชาติไทยชุดU17 ปีปรากฏว่าการประเดิมลงสนามเกมแรกนักเตะเยาวชนจากประเทศไทยโชว์ฟอร์มสุดแกร่งในเกมอุ่นเครื่องให้กับบาเยิร์นโกลบอลอาคาเดมี่พบกับ TSV 1865 มารุนาโดยชาวบ้านเงินมานะครับมิดฟิลด์อนาคตไกลของวงการฟุตบอลไทยทำไป4แอสซิสต์และยิงอีก1ลูกนะฮะโอ้โหซึ่งหนึ่งในแอสซิสต์ก็คือการจ่ายบอลสุดสวยให้กับจอมพลหอมบุญมาทำประตูอีกด้วยนะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะเด็กไทยของเราอันนี้เด็กไทยเลยนะฮะไม่มีเชื้อสายประเทศอื่นปะปนนะครับไทยแท้ซึ่งการไปครั้งนี้ ทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกคงเล็งเห็นและมองเห็นนะครับว่าชัยวัฒน์เงินมานั้นมีของจริงนะฮะโดยการไปครั้งแรกนั้นบาดเจ็บนะครับไม่ได้รับการพูดถึงกันมากนักครั้งนี้เป็นทีของเขาแล้วนะฮะแสดงว่าโอ้โหมีโอกาสเลยแหละครับท่านผู้ชมต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าน้องจะได้เซ็นสัญญากับไบเยิร์นมิวนิกหรือไม่ สมราคาท็อป 6 ของโลกฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับประเดิมนัดแรกอัดยับไชนีสไทเป การแข่งขันในศึก NSDF Women Futsal Championship 2024 ฟุตซอลทีมชาติไทยทีมหญิงของเราที่อันดับโลกอยู่ที่อันดับ 6 ของโลกพบกับทีมชาติไชนีสไทเป ในวันอาทิตย์ 22 กันยายน ที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอลฮอลล์ 21 จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย การถ่ายทอดสดนะครับทางฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลไทยแลนด์แอปพลิเคชัน T Sport 7 ผลปรากฏว่าทีมชาติไทยนะครับของเราไล่อัดเอาชนะไชนีสไทเปไป 5-1 ประเดิมคว้าชัยนัดแรกก่อนจะเจอจีนโดยได้ประตู 1-0 จากสภาพิษพุทธรักษานาทีที่ 2 2-0 ปฏิทิตามูลโพนาทีที่ 12 3-0 จากสุภาพิษพุทธรักษานาทีที่ 17 แล้วชนิดไทเปตีมาเป็น 3-1 จากมินฮินห่วงในนาทีที่ 20 จากนั้นไทยก็ฉีกนี้ไปเป็น 4-1 จากสุภาพิษพุทธรักษาในนาทีที่ 26 ซึ่งเป็นการยิงแฮตทริกได้และมาปิดกล่องนำเป็น 5-1 จากแพรพลอยหัวใจเพชรในนาทีที่ 39 จบเกมทีมชาติไทยเอาชนะไป 5-1 โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติจีนท็อป 25 ของโลกวันที่ 24 กันยายนนี้นะครับ ฮือฮาโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ลูกชายสมรักคำสิงห์ลงนาทีเดียวยิงประตูแรกฟุตบอลอาชีพได้ในทันทีเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งแห่งวงการฟุตบอลไทยนะครับน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ลูกชายแท้ๆของสมรักคำสิงห์ฮีโร่นักชกโอลิมปิกไทยซึ่งสร้างความฮือฮาเปิดตัวเข้าร่วมสโมสรนรายูไนเต็ดอย่างเป็นทางการในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นการเซ็นสัญญาร่วมทีมลีกฟุตบอลอาชีพเป็นครั้งแรกของน้องด้วย ล่าสุดน้องโบ๊ทนะครับภูวรักษ์คำสิงห์ได้รับโอกาสลงสนามประเดิมเกมแรกในลีกฟุตบอลอาชีพครั้งแรกลงนาทีที่ 90+2 นะครับท่านผู้ชมโอ้โหท้ายเกมสุดๆเลยต่อเวลานะฮะ ปรากฏว่าน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ใช้เวลาในสนามเพียงแค่1นาทียิงประตูแรกในลีกฟุตบอลอาชีพได้ในทันทีในนาทีที่ 90+3 ช่วยให้นารายูไนเต็ดเอาชนะยะลาซิตี้ไป2-0นะครับ โหดจริงๆนะฮะโอ้โหอายุน้อยด้วยนะครับท่านผู้ชมซึ่งแอดมินก็มีคลิปให้ได้ชมกันด้วยนะฮะเราไปชมคลิปไฮไลท์ที่น้องยิงกันเลยนะครับเรามาดูจังหวะยิงสุดสวยกันเลยนะครับนี่ครับน้องกำลังโดนเปลี่ยนตัวลงไปนะฮะ นาทีที่ 90 นะครับ ก็ต่อเวลานะครับต่อเวลาพิเศษนะฮะ แล้วดูจังหวะนี้นะฮะน้องโบ๊ทเบอร์ 11 นะครับ วิ่งไปตั้งแต่ นะครับเติมเกมลุกเข้ามาแล้วบอลคุกคิกคุกคิกอยู่นะครับหลุดมาจับหนึ่งจังหวะซัดด้วยเท้าขวาเสียบลงอย่างสวยงามครับโอ้โหสนามแทบแตกครับท่านผู้ชมโอ้ดูครับนาทีต่อเวลานะครับน้องซัดเข้าตรงนี้สวยงามจริงๆนะฮะโอ้โหดูครับสนามแตกของจริงนะครับโด่งดังนะครับนี่คือเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลไทยอีกคนหนึ่งนะฮะลูกชายตำนานฮีโร่ของทีมชาติไทยของเรา คุณสมรักคำสิงห์นะฮะ เราปิดท้ายกันที่เจ้าหนังสือลงสนามช่วยอุวะเรดไดมอนด์เฉือนชนะคู่แข่ง 2-1 อุวะเรดไดมอนด์นะครับทีมแข่งแห่งศึกเจลีกญี่ปุ่นลงสนามอุ่นเครื่องพบกับมหาวิทยาลัยโตโยณศูนย์ฝึก โฮฮาระ ในการแข่งขันแบ่งออกเป็น 45 นาที 1 แมตช์และ 30 นาที 1 แมตช์เกมนี้เจ้าหนังสือเอกนิษฐ์ปัญญานะครับแนวรุกทีมชาติไทยของเราได้การลงสนามด้วยก่อนที่จะมีส่วนสำคัญช่วยทีมอุวะเรดไดมอนด์เฉือนชนะมหาวิทยาลัยโตโย 2-1 สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของอุวะเรดไดมอนด์มีคิวพบกับวิสเซลโกเบวันที่ 28 กันยายนนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 กันยายนนะครับ